ฟังฟังเสียงอะไร
ได้ยินเสียงน้ำแล้ว
อะไรนะเสียงอะไรนะ
ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับ
ได้ยินเสียงน้ำไหมล่ะครับเอาไปเลย
ครับ ได้ยิน
มันสวยมากนะโมหนาวหรือยัง หนาวหรือยังบอกท่านผู้ชมหน่อย <laughs> เบิ่งปากเนี่ย ทางไปน้ำตก ไป ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับ ได้ยินเสียงน้ำแล้ว สามร้อยเมตรเจ้าหน้าที่ว่านะครับจาก จุดที่เราจอดรถ แล้วก็เดินเข้ามาสามร้อยเมตรจะถึงชั้นที่หนึ่งก่อนนะครับ น้ำตกทั้งหมดมีเจ็ดชั้น ฟังฟังเสียงอะไร
ได้ยินเสียงน้ำแล้ว
อะไรนะเสียงอะไรนะ
ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับ
ได้ยินเสียงน้ำไหมล่ะครับเอาไปเลย
ครับ ได้ยิน
โอ้ท่านผู้ชมดูทางเข้า น้ำตกครับ สุดยอดเลยโอ้เย็นดีฮะเลย
มาถูกที่แล้ว
แล้วทำไมมันเย็นดีจังนะโม
ได้ยินเสียงน้ำ
อะอะไรนะ
ได้ยินเสียงแล้วครับท่านผู้ชม
น้
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องพูดไหม
ได้ยินเสียงแล้วครับท่านผู้ชม
เสียงหยังล่ะ
เสียงน้ำตกครับ
เออก็ได้ยินเสียงน้ำตกครับกับบานจ้ะ
ำคนดีใจได้เพน
เออ
เฮ้ยมีเพื่อนแล้ว
มีเพื่อนแล้วเสียงเพื่อนด้วย ไปยังเลยลูก โอ้ย
เสียงธรรมชาติ
โอ้เย็นขนาดเลยยังบ่หอดน้ำอยู่เย็นขนาดเลย
ที่เห็น
นั่นไงมีเพื่อนมาแล้วนะโม เพื่อนกลับแล้ว
เฮ้ย
<laughs> เพื่อนกลับแล้ว โอ้โห ต้นบักกะบกไง ต้นบักบกบ้านเฮาเลยพี่น้อง น้ำหมากบ่เห็นเลย ชั้นหนึ่งขึ้นไปอีกอีกสูงไหมครับ ร้อยเมตร ไปนะโม
ถ้าเล่นตรงนี้ก็
ไหนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งร้อยเมตรเลยเร็ว
มามา
มาเร็วไป ขึ้นบนเลย ชั้นแรกอันนี้ยังไม่ถึงชั้นแรกเลย ครับยังไม่ถึงชั้นแรกเลย น้ำตกไม่ใหญ่แบบนี้แหละเล่นสบาย
ใช่เล่นไปเลย
ก็ตัวเท่าน้ำโมนี่ต้องเล่นน้ำตกเท่านี้แหละ เอ้ย นี่ไง โอ้โห ไป
บาย
เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย อันนี้ชั้นแรกนะครับ มีเจ็ดชั้น เราคงมาจะมาแค่ชั้นเดียวนี่แหละ ขึ้นไปสูงไม่ได้ นะโมเดินไม่ไหว เสือกับบ่ได้ใส่บ่ได้เอาเสือมา มีแต่กางเกงบาดเดียว <laughs> ไปยังลงไประวังล้มด้วยลึกไหมเช็คระยะดูด้วย ลึกบอ
ไปดูครับ
ไม่ลึกเป็นบอเล่นได้
แต่ขาหัวยาวอยู่ หัวลงไป้เล่นได้เลย
โอ น้ำตกคลองปลาก้าง
แล้วกดลงมาตั้ง
แต่คนอีสานนะพี่น้องคนอีสานเรียกปลาก้างนะครับปลาคอก้างตัวน้อยๆนะครับ แต่ว่า ทางภาคกลางน่าจะเรียกปลาก้างเนาะ เพราะว่าปลาก้างนะครับปลาคอก้างตัวน้อยๆหลายครับ นั่นไงนั่นไง นะโมอย่าดิ้นนะโมอย่าดิ้น ไหนล่ะ มันไปไหนหมดแล้วนั่นไง
โอ้ตัวใหญ่เฮ้ยนู่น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 
ไหนล่ะ
นู่นตัวใหญ่เลยป้าป้า
เอ้ย
นู่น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 ไปแล้วโอ้โหนู่นนู่นนู่น
โอ้ปลาโอ้
ตัวใหญ่มากเลย
เรามองไม่เห็นเฉยๆ
โอ้ เยอะมากเลยโอ้โห
อ้าวหนึ่ง สอง
โอ้โห ปลาเยอะมาก
สาม
ปลาหลายครับ เฮ้ยมันกัดตีนอีกแล้ว ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่นะเห็นไหมนะ
โปป่าท่านผู้ชมเอ้ยป่าป่าในน้ำตกโพดว่าหลายโอ้ยเป็นตามาขนาดเลย
คุณทำไม
สองสาม
กางเกงหลุด
<laughs> ส่งรุดดากพี่น้องส่งรุดดาก
ชอบชอบมันมา
เออ
หนาวไป
หนาวบ่ครับ ข้ากระต่ายซานบ่ครับ
เมืองข้างกระไตเด้อสู้เมืองข้างกระไต <laughs> โอ้ยมันขึ้นไปจังสั้น พอว่าหนาวแล้วเด้อ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเย็นจังเลยล่ะ แต่น้ำมันเย็นมากเลย น้ำเย็นขนาดนี้ครับท่านผู้ชม อ่ะยืนเลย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 นะหมอยืนเลย ไม่ได้เอาเสือมาบาดที่เนี่ยอยากเรียนน้ำตก
สวยมากเลยนะ
สวย สวยมากเลยตรงนี้น่ะ ว้า มันสวยมากนะโมหนาวหรือยัง หนาวหรือยังบอกท่านผู้ชมหน่อย <laughs> เบิ่งปากนะ <laughs> ปากสั้นข้ากระต่ายสั้นแล้ว ข้ากระต่ายสั้นแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยขึ้นหนาวแห้งแถบบาทนี่ดิ <laughs> หนาวแล้วบ่ครับ บอกท่านผู้ชมด้วยหนาวหรือยัง โอ้ยเบาๆแล้วมันหนาวหลายแล้ว อ๋อจุดนี้เป็นน้ำ จุดนี้เป็นน้ำจืดนะครับเป็นน้ำจืดให้เราเป็นน้ำจืดที่ให้เราเล่นนะครับ ว้าว ก๊อกครับเป็นก๊อกก๊อกเปิดปิด ให้เขาเล่นนะครับ ให้นักท่องเที่ยวเล่น อะไรนะ
พ่ออยากเล่นน้ำตกอีกไหม
อืมเอานะโมเล่นไหวไหมล่ะ ไม่ไหวแล้ว
อยากเล่นอีก
อาอยากเล่นอีกยังไงหนาวป่ะนั่นกลับแล้วครับ เป็นโดนแล้ว อ่ะใส่เสื้อ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเรามาใหม่กันนะครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
เอออ่าบ๊ายบายท่านผู้ชม